สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถอีแตนทุกท่านนะครับ วันนี้ทางร้านสอเจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีแตนสี่ล้อมานำเสนออีกคันนะครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ สิบเอ็ด แรงนะครับ เครื่องเดิมๆ นิ่มๆ นะครับ เครื่องตัวนี้ สิบเอ็ด แรง นะครับ เป็นรถมือสองเก็บงานนะครับ สวยๆเลยนะครับ รถค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ ระบบเกียร์เป็นเกียร์สาย นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นคันโยกเกียร์สาย นะครับ ช่วงล่างเหล็กรางหน้าสี่ นะครับ เหล็กรางหน้าสี่ทับด้วยนะอ่าทับด้วยเหล็กอีกหนึ่งหนึ่งนิ้วนะครับ นะครับ เราทับให้สองข้างเลยนะครับหนึ่งนิ้วเสริมความแข็งแรงหนาเป็นห้านิ้วนะครับ ระบบเบรกเป็นเบรกน้ำมันนะครับ เบรกน้ำมัน เพลาท้ายเป็นเพลาใหญ่นะครับ เพลาใหญ่รุ่นเพลาลอย ระบบแหนบแหนบสองชั้นนะครับแหนบรับน้ำหนักสองชั้น นะครับ เสริมแหนบเสริมหนาให้แล้วนะครับ ยางหลังเป็นเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบห้า นะครับยางใหญ่ๆเลยนะฮะ โครงสร้างดีเป็นรถมือสองเราเก็บงานนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของสายนะครับคัสซีสวยครับ สวยเดิมตลอดทั้งเส้นนะครับ ไม้ไม่มีผุนะฮะ ครับเกียร์ใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ ลูกเกียร์ใหญ่มากนะฮะ นะฮะ ทะเบียนภาษีพรบมีนะครับ เล่มทะเบียนตัวนี้ ท่านใดสนใจหาใช้งานก็ติดต่อที่สอเจริญยนต์จังหวัด บุรีรัมย์กันเลยนะครับ เดี๋ยวสาธิตลองขับให้ดูนะครับ รถขับดีครับ ท่านใดสนใจหารถอีแตนใช้งาน ก็ติดต่อที่ส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เรามีบริการจัดส่งและสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สามารถดูรถได้ที่ตำบลแสลงพันธ์อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขอบคุณมากครับ